สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ คนโสด ชาวพฤษภนะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ดูคนโสดสิ Knight of Pentacles ห้าถ้วยมีคนเข้ามาแต่เรายังฝังใจเกี่ยวกับคนเก่าอยู่นะคะ ยังคิดถึงคนเก่าๆ ทั้งๆที่จักรวาลบอกแล้วว่าเดี๋ยวคุณจะได้เจอกับการเปลี่ยนแปลง หรือจะมีคนเนี่ยเข้ามาทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หรือในชีวิตคุณในช่วงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักอย่างที่บอกที่มีคนเข้ามานะคะ ขอแค่ตัวคุณขับเคลื่อนไปพร้อมกับจักรวาลที่ว่านะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยนะคะ เปลี่ยนจุดโฟกัสไปโฟกัสที่ปัจจุบันหรือความรักครั้งใหม่ อืม หรืออย่างน้อยก็ที่ตัวคุณเองดีกว่าอดีตที่เป็นหลุมดำอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ดูซิความรักครั้งใหม่ของคุณเขาเป็นยังไง เขาเป็นยังไง ความรักครั้งใหม่ของคุณ The Sun ค่ะ Hangman นะคะ เก้าเหรียญ เขาเป็นคนโสด เขาเป็นคนสดใสร่าเริง เขาเป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับคุณนะคะ แต่คุณยังแขวนตัวเป็น Hangman อย่างเงี้ย เขาทำอะไรไม่ได้มากมายจริงๆ เขาทำได้เพียงแค่คุยนิดๆหน่อยๆ หรือค่อยๆหยอด ค่อยๆเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะคะ แปดดาบ คุณกักขังตัวเอง เขาไม่สามารถเข้าไปทำอะไรกับคุณได้เลย คนที่เด่นเลยจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ หรือธาตุลมนะคะ เมษสิงห์หรือธนูนะคะ กุมเมถุนหรือตุล โอเค ต่อไปค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เก้าถ้วย The Moon <coughs> สามดาบ The Fool นะคะ เขาเก็บความรู้สึกค่ะ เขาเก็บงำความรู้สึก อาจจะเป็นคนที่แอบชอบคุณก็ได้ แต่ไม่ได้เข้ามาตรงๆ บอกว่าฉันชอบเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาคุยปะเหลาะปะเหลาะคุยในลักษณะของแบบ ค่อยๆเข้ามาลักษณะเพื่อนอะไรประมาณนี้ สามดาบ เขารู้ว่าคุณมีบาดแผล เขารู้ว่าคุณ นะคะ มีบาดแผลที่ยังไม่หายดี แล้วก็ยังทิ้งรอย รอยแผลเป็นเอาไว้ นะคะ ขอขยายความ Empress เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณควรที่จะก้าวไปข้างหน้าได้แล้วนะคะ เนี่ย เขาอยากคอมมิตเมนต์กับคุณ เขาอยากคบคุณเป็นแฟน เขาอยากจริงจังด้วย คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างซีเรียสนะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างซีเรียส เขามองคุณยังไง The Sun เขามองว่าคุณเป็นคนสดใส เป็นคนเก่ง แปดไม้เท้า <coughs> เป็นคนเก่ง แต่คุณก็ยังยึดติดมากเกินไปเกี่ยวกับคนเก่า เขาอยากดึงคุณขึ้นมา จากหลุมเหล่านั้นนะคะ แฮงแมนเนี่ย เขาไม่อยากให้คุณแขวนตัวนิ่งอย่างนี้นะคะ คุณรออะไร คุณรอไปคุณก็ไม่ได้อะไร นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก คุณรอไปคุณก็ไม่ได้อะไร นะคะ รอไปก็มีแต่เหมือนกับหนักขึ้นหนักขึ้น ก็คือสิ่งที่คุณแบกเอาไว้ คือความรู้สึกและความคิดเกี่ยวกับคนเก่า มันก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อืม อะไรอีก เขาเป็นคนยังไง ขอดูซิเขาเป็นคนยังไง Page of Pentacles เขาเป็นคนขยันมุ่งมั่น มีเป้าหมาย เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถมากมาย และเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ถึงแม้ว่า บุคลิกภายนอกเขาจะดูเป็นเด็ก หรือว่าอาจจะแบบ จะดูไม่ ไม่ได้ภูมิฐานอะไรมากมายก็เถอะ แต่เขาเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่งเลย เป็นคนดีด้วยนะคะ โอเค เนี่ย Queen of Pentacles มีตังค์ นะคะ โอเค ทีนี้ตัวคุณมองเขายังไง ตัวคุณจะรู้สึกกับเขาอย่างไร คุณกั้นน่ะ คุณปิดกั้นมากๆเลย คนคนนี้อาจจะไม่ได้ถูกชะตาหรือว่าถูกใจคุณเท่าไหร่นักนะคะ และคุณก็ยังไม่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น คุณยังจมเป็นห้าเหรียญนะคะ ยังกอดเข่าร้องไห้คิดถึงคนเก่า Page of Wands เจ็ด เจ็ดเหรียญ คงต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆ กว่าที่คุณจะเปิดใจให้กับคนคนนี้นะคะ Tower The Moon เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้คุณได้เปิดใจเองแหละ แต่คุยไปในลักษณะความเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ ไปเรื่อยๆ ไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ อืม แต่บอกเลยว่ายาก ให้สลับกันได้นะคะ บทสรุปค่ะ บทสรุป Queen of Wands King of Swords Judgment คุณต้องปลุกตัวเองออกมา ปลุกจิตวิญญาณของคุณให้ฟื้นจากอดีต หรือจากสิ่งที่คุณจมอยู่นะคะ ให้มันตื่นขึ้นมาได้แล้วนะ เดินออกมาได้แล้วนะ แปดถ้วย แต่คุณดูสิ ดูไพ่ดิ คือการแบบ Hermit อะ ขังตัวเองเอาไว้นะคะ ยังไม่ ไม่เปิดรับใคร โอเค คุณอาจจะไม่ต้องเปิดรับใครก็ได้ แต่คุณต้องรักตัวเองก่อนอันดับแรกนะคะ คุณต้องรักตัวเองก่อน รักตัวเองได้แล้วนะคะ ซึ่งคือ คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ อืม move on โอเคนะ ซี เอ็ม ซี บอกว่า move on นะ จริงใจไม่จริงโจ้ ให้ความรัก Pay attention to the red flags นะคะ Children Express your love นะคะ ถ้าคุณรัก หรือรู้สึกรัก คุณก็แสดงมันออกไปนะคะ แต่คนคนนี้มันจะมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างทำให้คุณได้รู้ คืออาจจะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคน แต่คนคนนี้มันจะมีสัญญาสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณฟีลได้ คุณรู้สึกได้นะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ สถานการณ์คนมีคู่เป็นยังไงบ้าง Tower ค่ะ Queen of Pentacles หกไม้เท้า Lovers แล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างไม่คาดฝันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะผ่านมาแล้ว หรือเกิดกำลังจะเกิดขึ้นก็ตาม แต่ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ มันมีในเรื่องของการเอาชนะเกิดเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มาก่อนหน้านี้ แล้วคุณหวังผล มีเกณฑ์ที่จะได้ยินข่าวดีนะคะ ในเร็วๆนี้ในความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์ที่แล้วมาที่มันแย่ๆหน่อย หรือมีปัญหามันจะกำลังดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ค่อยๆดีขึ้น จะมีเวลาให้กันมากขึ้นในความสัมพันธ์ ตัวคนรักเอ่ย หรือว่าตัวคุณเอ่ยก็ตามนะคะ จะมีเวลาให้กันมากขึ้น อืม ผลของการกระทำ ผลของการที่คุณแบบดูแลเขาอย่างดีโน่นนั่นนี่นะคะ คุณก็จะได้รับ สิ่งดีๆตอบแทน หรือเขาอาจจะทำดีตอบแทน อาจจะมีของขวัญหรืออะไรบางอย่างนะคะ ดีๆให้กับคุณบ้าง ต่อไป ฝั่งคนรัก สถานการณ์เขาเป็นยังไง Nine of Pentacles ค่ะ ห้าถ้วย เขารู้สึกผิดอยู่บ้างกับที่ผ่านมา แต่เขา เขาง้อเต็มกำลังนะ ดูเหมือนเขาหันหน้าเข้าหาคุณมากขึ้น ดูสิ Nine of Cups Nine of Pentacles นะคะ สี่ดาบ แต่การนิ่งของเขาเนี่ย คือนิ่งเพื่อคิดทบทวน เกี่ยวกับความผิดที่ผ่านมา แต่เขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น ให้มันดีกว่านี้นะคะ อืม เป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะ ดูเหมือนจะเป็นข่าวดี เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้ามองแย่ก็เป็นเรื่องของการรู้สึกผิดกับอดีตที่ผ่านมา แล้วอยากจะง้อคุณ อยากจะมีช่อดอกไม้กรุบๆนะคะ หรืออาจจะชวนไปเดทกรุบๆก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่คู่กันไป ต่อไปค่ะ ความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงเวลาดังกล่าว Strength ค่ะ หกเหรียญ เขาอยากให้คุณบ้างอะ เขาอยากให้คุณบ้าง เขาอยากให้กับความสัมพันธ์ตรงนี้บ้าง เพราะที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้สึก เขาอาจจะรู้สึกว่าเขา เขาดูเฉยชา หรือเขาดูเฉยเมย หรือเขาดูไม่ค่อยที่จะโรแมนติกกับความสัมพันธ์เท่าไหร่ งั้นช่วงนี้เขาเลยอยากที่จะเหมือนคืนรอยยิ้มสู่สังคมอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม คืนความสุขให้กับคนรักประมาณนั้นนะคะ เจ็ดถ้วย คิดอยู่ว่าจะทำเซอร์ไพรส์อะไรดีนะคะ หรือว่าจะเออจะซื้ออะไรให้ดีนะ ความสัมพันธ์เนี่ย เห็นไหม เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับความรักระหว่างคุณกับเขามากๆในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น ต่อไปตัวคุณล่ะคะ The Star คุณคาดหวังเหมือนกันนะ เห็นไหม สองถ้วย Chariot บางคนมี plan อยากไปเที่ยวนะคะ อยากไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ด้วยกันนะคะ ก็ plan ก็อาจจะเป็นไปตามที่คิดเอาไว้นะคะ จะมีเวลาร่วมกันมากขึ้น จะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ Queen of Cups หกถ้วย เรียกว่าคุณเป็นคนน่ารัก น่ารักเสมอ อืม เขาคิดไม่ผิดที่เขาเลือกคุณนะคะ คิดไม่ผิดเลย คิดไม่ผิดเลยที่เขาเลือกคุณ จะยังไงต่อ อยากจะบอกอะไรคุณไหม สี่เหรียญเรื่องการหึงหวงหึงหวง โอ้โห แมว แมว ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้แมวเข้ามาทักทายคนดูนะคะ ใส่ชุดซานตี้เรียบร้อยนะคะ แต่งตัวรับต้อนรับนะคะ คริสต์มาสอีกตั้งเดือนหนึ่งนะคะ โอเค เขาอาจจะมองว่า โอเค ต่อเลยนะ อาจจะมองว่าความคิดมากบางทีอะ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อย ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะ อดีตอะมันผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วก็คือผ่านไปนะ ให้โฟกัสที่ปัจจุบันมองที่ปัจจุบันดีที่สุดนะคะ โอเคค่ะ ค่อนข้างดีนะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ต่อไปบทสรุป บทสรุปนะคะ บทสรุป Wheel of Fortune Temperance นะคะ Ace of Swords โอ้โห ขึ้นมาสวยนะคะ บทสรุปเนี่ยนะคะ จะได้มีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์จากร้ายกลายเป็นดี จะสมดุลมากขึ้น จะดียิ่งขึ้น ปัญหาจะแก้ได้นะคะ จะคลี่คลายความสัมพันธ์ จะกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงเหมือนเดิม หรืออาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ ต่อไปค่ะ ซี เอ็ม ซี ไปต่อไม่ไหว ทำไมไปต่อไม่ไหวเรื่องอะไร จริงใจไม่จริงโจ้ แต่เรามาดูกันว่าไปต่อไม่ไหวนะมันเรื่องอะไร หลอกดาว ดูสิ ทำไม ซี เอ็ม ซี ถึงขึ้นว่าไปต่อไม่ไหวและหลอกดาว Ace of Cups The Fool ให้ระวังเรื่องความรักครั้งใหม่หรือคนใหม่ที่เข้ามา แล้วก็เรื่องของการเอาแต่ใจนะคะ เรื่องการเอาแต่ใจ ระวังคนใหม่ที่จะเข้ามาชอบคุณหรือชอบคนรักของคุณ เข้ามาจีบต่างๆ เรื่องของการเอาแต่ใจ เรื่องของการเอาชนะ อันนี้นะคะ ให้ ให้ระวังนิสัยตรงนี้นะ <coughs> ต่อไป ซี เอ็ม ซี ซี เอ็ม ซี ผ่านไปแล้วไพ่ความรัก Calling in your soulmate นะคะ attraction แล้วก็ free yourself นะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล วิตกกังวลนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความเครียด จากกรอบความคิด ความกังวลของตัวเองนะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ช่วงเนี้ยจะมีแรงดึงดูดหรือเขาเรียกอะไรอะ ได้มี feeling โรแมนติกร่วมกันมากขึ้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Page of Pentacles Queen of Wands Tower ห้าเหรียญ แปดถ้วย มีเกณฑ์ที่จะได้จบความสัมพันธ์อย่างไม่ทันตั้งตัว ด้วย อารมณ์ร้อน ความร้อน ความ ระเบิดลงอะค่ะ ระเบิดลงด้วยอารมณ์ พลังความโกรธ เกลี้ยกล่อมต่างๆนะคะ อยากจะง้อแต่ไม่ทันแล้ว นะคะ หรืองอนหรือเดินออกมาเพื่อที่จะดูว่าเขาจะง้อเราหรือเปล่าแต่จากไพ่เนี่ยเหมือนเราเดิน เหมือนเราตัดสินใจที่จะออกมาจากความสัมพันธ์เลยแหละ นะคะ อืม ทีนี้เรามาดูซิว่าสถานการณ์ไอ้สาเหตุมันเพราะอะไร เพราะอะไรคะ แฮงแมน ความสัมพันธ์หยุดนิ่ง และไม่มีการแก้ไขปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย แต่ว่าคุณหรือเขาก็ตามเนี่ย ไม่มีการให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา ความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์มันก็เลยหยุดนิ่ง อยู่แบบนิ่ง แล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้น High Priestess คือทุกอย่างมันดูเหมือนกับว่า มันอยู่ในเงา มันอยู่ในความไม่ชัดเจน มันอยู่ในจุดที่ ไม่ ไม่มีความมั่นคงอะไรเลย เออ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ ต่อไป ตัวเขาสถานการณ์เขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาแคร์ความสัมพันธ์นี้ไหม เจ็ดเหรียญ เขารอดูอยู่ค่ะว่าคุณจะทำยังไง แปดเหรียญดูเขาไม่สนใจเลย หก หกดาบ King of Swords เขา เขาเดินหน้าของเขามากๆอ่ะ คือเขาไม่สน ถ้าคุณจะไปก็คือไป เขาก็จะเดินในทางของเขา เขาก็จะเดินออกมาในทางของเขา นะคะ เนี่ย เย่อหยิ่ง อีโก้สูงต่างๆนะ คือ แล้วแต่เธอจะทำอะไรเธอก็ทำ ฉันก็จะทำในสิ่งที่ฉันจะทำ ไม่สนไม่แคร์อะไร แคร์แต่ตัวเอง แคร์แต่ความรู้สึกของตัวเองทั้งนั้นนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูความรู้สึกบ้าง ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ห้าดาบ มองว่าไปเถอะ ต่างคนต่างแยกย้ายเถอะนะคะ อืม เสียใจไหม ก็เสียใจบ้าง แต่ว่า เขาคิดว่า เขาคิดว่าแบบ อืม มันคงไม่ใช่ เราคงไปไม่ได้ในจุดนั้นนะ เก้าถ้วย คือสลัดถ้วยทิ้ง นะคะ อืม เขาคงมีตัวเลือกของเขา แล้วเขาก็มองว่าเขาเดินหน้าต่อดีกว่า มองหาตัวเลือกใหม่ สองไม้เท้า Justice ตัดสินใจแล้ว และมันเป็นการตัดสินใจที่ยุติธรรมที่สุด เป็นการตัดสินใจที่เฉียบ ที่สุดของเขา อืม คือเขาตัดใจอ่ะ เขาเลือกที่จะตัดใจ แล้วตัวคุณล่ะคะ แปดดาบ หนึ่งดาบ เจ็ดเหรียญ คุณยัง คุณยังมีความหวังนะ คุณยังลงคิดนะว่าแบบ เออ เผื่อว่าเขาจะทักมา หรือเผื่อว่าเขาจะง้อสักนิดสักหน่อยนะ ใจคุณ คุณยังรู้สึกว่าตัดเขาไม่ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนใจเนี่ย จะออกมาแล้ว แต่มันยังรู้สึกว่า สักนิดนึงอะวะ สักนิดนึงเหอะ เผื่อว่าเขาจะแบบ เออ ง้อเราอะไรอย่างเงี้ย แต่โอกาสง้อมันน่าจะน้อยอะนะคะ เนี่ย เจ็ดไม้เท้า ต่างคนต่างมีอีโก้เป็นของตัวเอง คุยกันทีไรหรือปรับความเข้าใจกันทีไรก็จะมีแต่เรื่องของการทะเลาะกันตลอด ซึ่งมันไม่โอเค นะคะ ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ The Fool สุดท้ายก็ต้องปล่อย ยึดต่อเอาไว้ มันก็ไม่มี ไม่มี movement หรือไม่มี ไม่มีการเคลื่อนไหวในความสัมพันธ์อะ คือมันหยุดนิ่ง มันไม่พัฒนานะคะ อืม โอเค พูดง่ายๆว่าตอนนี้เรายังเจอคนไม่ใช่ นะคะ เจอคนไม่ใช่ ตัดออกไปเพื่อเจอคนที่ใช่ ต่อไปค่ะ บทสรุป บทสรุปจะเป็นอย่างไร Strength นะคะ Nine of Cups Devil เหมือนคุณจะตัดคนคนนี้ออก แต่อาจจะตัดไม่ออก อาจจะตัดไม่ขาด อืม หรืออาจจะได้วนเวียน มาคุยกันอีก แต่ด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะ เรื่องของเซ็กส์ หรือเรื่องของเงินต่างๆก็ตาม ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ เปิดใจรอไว้เลยก็ได้นะคะ เปิดใจรอไว้เลยก็จะดีนะคะ เป็นชาวธาตุดินนะ อืม คนใหม่ดีกว่า คนใหม่เขาจะทำให้คุณมีความสุข แฮปปี้ สดชื่นมากกว่านะคะ โอเคค่ะ เซมซี รักนะแต่ไม่แสดงออก หวั่นไหว จริงใจไม่จริงโจ้ คนใหม่นี่ก็น่ากลัวนิดๆนะ อย่าเพิ่งวาง อย่าเพิ่งลงใจให้เขาไปทั้งหมดนะคะ ไพ่ความรัก You deserve love ค่ะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักนะคะ อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในเรื่องราวของความรัก คนนี้อาจจะไม่ work แต่ไม่ได้แปลว่า คนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วมันจะไม่ work นะคะ ให้เปิดใจ คิดบวก อย่างน้อยหันกลับมารักตัวเองก่อน แล้วค่อยเปิดใจรักคนใหม่เนาะ โอเคค่ะ สำหรับชาวพฤษภก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ